ไป พาพี่น้องมาเบิงกระบะหลักหมื่นนะครับ พี่น้องครับ ตัวนี้เป็นเอซูซุดากอน โอ้ยรถลูกค้าเทิร์นมาพี่น้องเอ้ย เทิร์นมาหนาโชว์รูม ตัวนี้เป็นตัวท็อปกระจกปรับไฟฟ้าเครื่อง 2.8 SLX นะครับ สตาร์ทจึงเดียวติดเท่านั้นนะครับเอา เหยียบคาดก่อนเดี๋ยวพุ่ง จึง บ่มีฮ้องไห้บ่ง่องงอกง่องแงนะครับ อันนี้ยังละพูดอย่างง้อ จากกิจอ่อนใจนะครับ ให้เบอร์โทรไว้พร้อมนะเพื่อผู้ใดอยากโทรไปหาเพื่อนเด้อพี่น้องเด้อไม่บ่หน่อยบ่หลายครับ400,000โลนะครับ ไม่บ่หน่อยบ่หลาย400,000โล แอร์ติดบ่ โอ้ยติดติดติดแอร์ดีเฮ้ย แอร์เย็นเลยพี่น้อง โอ้ เครื่องดีเกียร์ดีเบิงภายนงภายใน นะครับ พวงมาลัย power นะบอแมน power เด้อ power power เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับผม ปีอย่างเนาะ ปีบ่แน่ใจนะครับ เป็น Isuzu Dragon นะครับ พี่น้องที่หากระบะหลักหมื่น เขาไฮ่เขานาเขาสวนอยู่นะครับ มาเบิงนำป๋ายาพี่เดี๋ยวป๋าจัดให้ห้องเครื่องเดิมหมดนะครับ ร่องแก้มซ้ายขวาเดิมหมด น้ำมันบ่มีไหลบ่มีเยิ้มเครื่องเดิมเครื่องดี นี่ Isuzu 2.8 เทอร์โบ ปาด งามเถอะวะ น้ำมันบ่มีไหลบ่มีเยิ้มแผ่นเพจเดิมนะครับขมงขมเมาบ่ค่อยมีติดขี้ฝาเด้อปกตินะครับผม ไม่400,000นี่โอ้ยพี่น้องขมเมาเต็มฝากระโปรงแล้วนะครับสติกเกอร์มอกออย่างก็ยังงามปกติ นะฉะนั้นพี่น้องสบายใจได้เลยว่าเครื่องดีเกียร์ดี ขายรถดีรถสวยให้พี่น้องแท้แน่นอนนะครับ ยางพอใส่ได้นะครับ เป็นล้อกระทะนะครับ มีคอกเสมอหลังเก๋งมานะครับ ให้พี่น้องไปแลนงานก่อทรงก่อสร้างแลนเขาให้เขาหน้าเขาสวน เอาไปทำกอกทำกิน มีกันชนท้ายมาพร้อมนะครับ ตัวล็อกหลังมีมาพร้อม ยางอะไรมีมาพร้อมนะครับผมพี่น้องหารถใส่อยู่กระบะหลักหมื่นนะครับขวัญใจผู้ทุกข์ผู้ยากนะกระบะขวัญใจคนจนนะครับผม นี่สตาร์ทให้เบิ้งของเครื่องอีกเทื่อนึง นี่มาเบิ้ง เครื่องดีเกียร์ดีเด้ โอเค ใช้ได้ เอาไป เปิดราคาอยู่ที่ 99,000 บาท มาเว้ามาพูดคุยได้ ซื้อเงินสดไม่เสียแวต ป๋าจัดให้ FC ป๋าคอมเมนต์เลย โคตรสุด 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 ป๋ายะใจดี ป๋ายะขวัญใจคนจน ป๋ายะของแท้ กดแชร์ไปพี่น้อง แจ๋ว